ตอนนี้ช่อง Slam Underz มีสมัครสมาชิกแล้วนะครับ พร้อมสิทธิพิเศษที่ไม่มากมาย กูเตยทำมูดามูดามูดา ยี่สิบ บาทต่อเดือน เข้าถึงป้ายสมาชิกและป้ายอีโมจิของกูเตยติงตองไซเฟอร์ กูเตยไม่ทำมูดา ห้าสิบ บาทต่อเดือน รู้ก่อนใครกับข้อมูลต่างๆในอนาคตที่ผมจะโพสต์แค่กับสมาชิกระดับนี้ขึ้นไปเท่านั้น กูเตยมาสเตอร์ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน รับไฟล์ภาพแก๊กและต่างๆ จากผมแบบคุณภาพต้นฉบับที่หาที่ไหนไม่ได้ ทุกครั้งที่มีการอัปเดต และก็กูเตย Grandmaster สามร้อย บาทต่อเดือน รับไปเลยภาพวอลเปเปอร์โทรศัพท์สุดพิเศษทุกเดือนเฉพาะระดับนี้ขึ้นไปเท่านั้น กูเตยในตำนาน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน สามารถ request เกมใดก็ได้ ยกเว้นเกมออนไลน์นะ ให้ผมเล่น หนึ่ง เกมต่อเดือน เอาเปรียบทุกคนขนาดนี้จะรออะไรล่ะครับ รีบสมัครเลย เรามีของสมน้ำหน้าคุณทุกเดือน และในอนาคตที่กำลังจะตามมาอีกไม่มากมาย มาเป็นสมาชิกกูเตยกันเถอะครับ ขอให้ดาบมารแห่งยุคจงสถิตอยู่กับทุกท่าน โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน สิบ อันดับตัวละครที่ผมชื่นชอบจากโทริโกะกัน มาดูซิว่าใน สิบ อันดับนี้จะมีตัวละครที่ท่านผู้ชมนั้นชื่นชอบเหมือนผมอยู่บ้างหรือเปล่านะฮะ ไม่ต้องเสียเวลาเรามาพูดกันเลยดีกว่า เริ่มจากอันดับที่ สิบ นะฮะ นั่นก็คือ Teppei นักคืนชีพอาหารเกรียนแตกนะฮะ หลานชายของ Knocking Master Jiro ลูกศิษย์ของ Yosaku เลือดเดือดที่เจ้าตัวมาเป็นนักคืนชีพอาหารเนี่ยก็เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ย Jiro พา Teppei เนี่ยไปดูวัตถุดิบที่หุบเขาที่ Jiro ชื่นชอบนะฮะ และก็มีความทรงจำที่ดีที่นั่นมากมาย แต่พอไปถึงที่นั่นนะฮะทุกอย่างตอนนั้นมันไม่เหลือแล้ว และนั่นเป็นครั้งแรกที่ Teppei นะฮะได้เห็นใบหน้าที่เศร้าสร้อยของปู่ของตนเป็นครั้งแรก คือแบบปกตินี่ Jiro นะฮะจะแบบยิ้มอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เมาไงฮะ แต่พอเห็นหน้าเศร้าเงี้ย Teppei รู้สึกแบบมันปวดใจฮะ ตอนแรก Teppei เนี่ยก็คิดที่อยากที่จะเป็นนักล่าอาหารเหมือนกัน แต่ตอนนั้นคือเปลี่ยนใจเลยพอเห็นปู่ทำหน้าเศร้า เพราะว่าวัตถุดิบมันสูญพันธุ์ไปแล้ว ก็เลยเลือกที่จะเป็นนักคืนชีพอาหารแทน Teppei นะฮะเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีนิสัยแบบย้อนแย้งแปลกๆ จริงๆ ตอนที่อยู่ไอซ์เฮลนะฮะพยายามบอกให้ทุกคนเนี่ยห้ามพูดว่ามันไม่มีซุป แต่เจ้าตัวพูดเองฮะ เออ โชคดีจัง เกือบหลุดปากไปแล้วว่าไม่มีซุป จบฮะ ไอ้บ้าเอ้ย พูดอย่างดีว่าเป็นนักคืนชีพอาหารนะฮะ แต่เจ้าตัวฝ่าฝืนกฎคืนชีพอาหารที่ไม่ได้รับอนุญาตจาก ไอ จี โอ คนเดียวซะส่วนใหญ่ <laughs> ซะงั้นนะเป็นคนที่แบบว่าพูดเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี และหนึ่งในนั้นก็คือผลทุเรียนบอมนั่นแหละฮะ เพราะว่าดันไปคืนชีพโดยไม่ได้รับอนุญาต จึงทำให้โทริโกะแล้วก็โคมัตสึต้องไปเจอชะตากรรมมันโหดร้าย เดินเป็นร้อยกิโลทนกลิ่นเหม็นไม่พอ แถมยังต้องสลบและฟื้นอยู่ตรงจุดจุดนั้นเป็นเดือนนะกว่าจะทนกลิ่นได้ ในด้านฝีมือนะฮะ Teppei เรียกได้ว่าเป็นตัว โอ พี มากๆในช่วงตอนต้นๆนะฮะ อาจจะกากลงในช่วงหลังๆ แต่ช่วงต้นนี่คือเก่งกว่าโทริโกะนะฮะ หลังๆนี่คือโดน nerf มาก โดนบลูไนโตยำเละเลย แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ผมก็รักใน นิสัยย้อนแย้งของเขาแบบแปลกๆนะฮะ คือเตือนใครห้ามได้ แต่ห้ามตัวเองไม่ได้ ตูทำเองเนี่ย อันดับที่ เก้า Knocking Master Jiro หมาป่าตัวที่สอง บุตรบุญธรรมของอาคาเชียคนรองนะฮะ ผู้ที่ถูกแปดราชันอย่างกินเนสเก็บไปเลี้ยงตั้งแต่เด็ก แล้วก็เลี้ยงดีมาก เลี้ยงด้วยเลสไนโตจนแบบ Jiro เนี่ยมีเซลล์ทมินเนี่ยแข็งแกร่งตั้งแต่เด็ก และก็ได้รับฉายาว่าสัตว์ร้ายจอมโทสะนะฮะ แต่ว่าด้วยพลังที่มหาศาลจนเกินไปเนี่ยอาคาเชียจึงใช้ Knocking เนี่ยปิดพลังของ Jiro ไว้บางส่วนนะฮะ แล้วก็ถ่ายทอดวิชาการ Knocking ให้ด้วย เพื่อเอาไว้ใช้แทนพละกำลัง แล้วก็เอาไว้ปลดพลังที่ตัวเองผนึกเนี่ยกลับมาใช้ยามจำเป็น จนสุดท้ายเนี่ย Jiro ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ใช้ Knocking เก่งที่สุดในโลกนะฮะ Jiro เนี่ยเป็นคนที่ติดเครื่องดื่มมึนเมาหนักมากๆ หนักจนถึงขนาดแบบไปที่หมู่เกาะนักดื่มนะฮะ ที่ที่มีแต่เกาะที่มีแต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลากชนิดอะแล้วก็กับแกล้มเยอะเต็มไปหมด เจ้าตัวเคลมเองเลยนะฮะว่าไปที่นั่น แปด วันต่อสัปดาห์ <laughs> เอาง่ายๆก็คือไปเกินสัปดาห์หนึ่งนะฮะ ต่อสัปดาห์ด้วย และใครนะฮะที่แบบว่าเคยแบ่งเหล้าให้เขาเนี่ย Jiro เนี่ยจะซาบซึ้งมาก เพราะว่าสำหรับ Jiro แล้วการที่ได้ดื่มเหล้าเนี่ยมันคือชีวิต ถ้าหากเราแบ่งเหล้าให้เขาคือการแบ่งชีวิตให้นะฮะ แล้วเจ้าตัวนี่ก็จะตอบแทนอย่างงดงามแน่นอน น่าเสียดายนะฮะที่บทของ Jiro นั้นค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อย แต่ว่าโอ้โหบทแบบอหังการแล้วก็เท่เนี่ยมันก็มีในมังงะนะฮะ ไอตอนแบบ โชว์ท่า Grand Knocking Knocking ทุกสิ่งบนโลกเนี้ย แล้วก็ร่างจริงแบบ full power นะฮะ ตอนกลับมาเป็นหนุ่มเนี่ยคือแบบโคตรหล่อ ที่จริงอ่ะถ้าหากไม่ติดที่ว่าลุงแกประมาทนะฮะ สามารถกำจัดอาคาเชียได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะ อันดับที่ แปด Yosaku อาจารย์ของ Teppei หนึ่งในสมาชิกไบโอโทปที่ศูนย์นะฮะ ผู้ที่ชอบแหกกฎทุกอย่าง ที่ไหนห้ามสูบบุหรี่ ตูจะสูบ ที่ไหนห้ามทำอะไรตูจะทำ เพราะว่ากฎมันมีไว้ให้แหกสำหรับ Yosaku และก็ต้องขอบคุณเขาเลยนะฮะที่ช่วยงอกแขนที่ขาดไปให้กับโทริโกะหลังจากศึกที่ไอซ์เฮลกับไอ้ทอมมี่ลอสนะฮะ Yosaku เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีฝีมือในการคืนชีพอาหารได้เก่งมาก แต่กว่าแกจะมีวันนี้ได้เนี่ยแกลองผิดลองถูกไปเยอะก็ดูในที่ทำงานแกได้คือเลือดสาดหมดเลย ฝีมือการคืนชีพวัตถุดิบของแกนั้นโหดมากนะฮะ ถึงขนาดสามารถสร้างสวนกรูเม่ขึ้นมาใหม่เพื่อเก็บ Earth หนึ่งใน full cost อาคาเชียได้เลย มันถ้าหากจะให้แปลตามตรงตัวเลยคือสามารถสร้าง Earth ขึ้นมาได้ฮะ โดยไม่ต้องเข้าไปในถ้ำแห่งความชราทำให้งานของซานี่และก็ไลฟ์แบเลอร์เนี่ยที่ใช้มิติพิมุกตอนนั้นยังไม่ได้สบายขึ้นไปเยอะเลย โอ้โห ธรรมดาที่ไหนละฮะ สามารถสร้าง Earth ได้เนี่ย นอกจากนิสัยถ่อยๆที่ชอบแหกกฎแล้วนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือว่าร้ายมากกว่ากัน มองในแง่ดีก็คือสามารถแหกกฎอะไรต่างๆ ได้มันก็ดีแหละฮะ เช่นแบบ แหกกฎแบบชนะสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แหกซะทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะฮะฝีมือในการต่อสู้ของแกเนี่ยก็ถือว่าไม่เบาเช่นกันสามารถชนะได้ทั้งซีบราและก็ซานี่ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเอาจริงเลยในช่วงต้นเรื่องและการที่เจ้าตัวสามารถเข้าไปในโลกกลูเม่ได้โดยสบายไม่มีปัญหาก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ความแข็งแกร่งในระดับหนึ่งแล้วนะฮะและที่ผมชอบก็คือน้ำลายแล้วก็เสมหะของแกเนี่ยสามารถเอามาต่อแขนที่ขาดหรือว่าเกือบขาดได้เลยเป็นท่าที่โสโครกมากแต่มีประโยชน์ดีผมชอบนะมันดูถ่อยมาก อันดับที่เจ็ด ลูกพี่ Guemon หนึ่งในสมาชิกไบโอโทปที่ศูนย์และก็เป็นเพื่อนกับ Yosaku นั่นแหละฮะผู้คอยเฝ้าถนนสามแพร่งทางเข้าไปยังโลกกลูเม่ Guemon นะฮะเป็นคนที่เหม่อลอยเกือบตลอดเวลาขนาดซานี่มาคุยด้วยเนี่ยกว่าจะรู้ตัวก็ปาไปสักพักแถมยังมีตกใจและถามด้วยว่าซานี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ในความเป็นจริงแล้วก็คือแกเฝ้าถนนสามแพร่งมาหลายปีแล้วแต่คนเดียวด้วยนะไม่มีเพื่อนคุยจึงทำให้แกนั้นต้องนั่งเหม่อเกือบจะตลอดเวลาแล้วก็เพราะว่าแบบนี้แกลืมไปเกือบทุกอย่างแล้วว่า Yosaku คือใครวะตูจำไม่ได้แล้วตูเนี่ยมาทำอะไรที่นี่เนี่ยก็จริงๆก็ลืมไปแล้วนะ <laughs> น่าสงสารนะฮะทำไม Ichiryu ไม่เปลี่ยนคนมานั่งเฝ้าแทนบ้างวะทำไมต้องให้ตูคนเดียวนั่งแบบเกือบๆจะเป็นอัลไซเมอร์แต่ด้วยความที่เฮียแกนะฮะไม่คิดอะไรเลยในการต่อสู้ใช้แต่สัญชาตญาณเป็นอย่างเดียวและเพราะว่าไอ้สัญชาตญาณนี้นี่แหละที่แบบ ผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนักจากการต่อสู้จากสัตว์ร้ายที่กำลังจะเข้ามาจากโลกกลูเม่เนี่ยจึงทำให้แกนั้นแข็งแกร่งผิดมนุษย์มานามากสามารถรับมือสถานการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อนได้แต่หน้าตาแกตอนต่อสู้เนี่ยมันออกจะที่แบบว่า <laughs> ออกจะเม่อๆไปหน่อยแบบไม่ได้คิดอะไรเลย จึงทำให้ดูกังขาว่าเนี่ยมันเก่งจริงเปล่าวะทำไมหน้าอย่างเงี้ยมันเก่งจังวะแต่หลังๆเนี่ยโดนตัดบทฮะโดนบรูไนโตเนี่ยกระทืบจนเกือบตาย อยู่ในสภาวะกึ่งตายต้องรอคนมาช่วยปลดนะฮะเพราะว่า คือแบบวิญญาณออกจากร่างแล้วแต่ยังไม่ตายต้องมีคนมาช่วยปลดไม่งั้นก็จะกลับเข้าร่างไม่ได้อนาถาจริงๆ อันดับที่หก เชฟ Yuda เชฟเจ้าของร้านอาหารเซนโอระดับสิบดาวแล้วก็เป็นเชฟอันดับที่ห้าที่จัดอันดับโดย ไอ จี โอ ฉายา Yuda หนึ่งมิลลิเมตร <laughs> อันนี้สำหรับคนที่คิดลึกมันไม่ใช่อย่างที่คิดนะฮะ Yuda ไม่เล็กนะครับเขาเกิดมาเป็นอัจฉริยะในการทำอาหารตั้งแต่ยังหนุ่มนะเต็มไปด้วยความมั่นใจและก็มั่นหน้ามากแต่เพราะว่าจุดนี้นี่แหละมันนำมาซึ่งความสูญเสียครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเขาด้วยครั้งหนึ่งนะฮะเขาเคยช่วยชีวิตคนทั้งหมู่บ้านไว้จากโรคระบาดด้วยการทำยาให้คนทั้งหมู่บ้านกินนะฮะแต่ Yuda กลับเตรียมยาผิดในสัดส่วนของเด็กนะฮะซึ่งมันต้องแบบว่ามีส่วนต่างจากการเตรียมยาให้ผู้ใหญ่หนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้นจึงทำให้เซนนะฮะเด็กคนหนึ่งที่แบบว่าตั้งใจจะมาเป็นคู่หูของเขาเนี่ยต้องตายลงไปเพราะว่าการเตรียมยาพลาดไปหนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้นมันมาจากความมั่นใจจนเกินไปมันเลยทำให้เกิดความละเลยฮะตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปนะฮะ Yuda คือแบบเสียใจมากและไม่เคยที่จะ ละเลยสิ่งเล็กๆน้อยๆเลยแม้แต่หนึ่งมิลลิเมตรเปิดร้านอาหารเซนโอเพื่อที่จะรำลึกถึงคู่หูที่ตายไปแล้วของเขานะฮะแล้วก็ full course ของเขาเนี่ยทั้งหมดเอามาจากคู่หูที่ตายไปด้วยมันเป็นอาหาร จำพวกยานะฮะเป็นอาหารยา จริงๆแล้วรสชาติมันไม่อร่อยเลยนะฮะแต่ด้วยความมุ่งมั่นที่มีต่อคู่หูนะฮะ Yuda เนี่ยจึงพยายามปรุง full course นี้เนี่ยให้อร่อยจนน้ำลายสอได้ได้แก่ไอออเดิร์ฟก็จะเป็นสลัดราดสมุนไพรวิญญาณ แล้วก็ซุปนะฮะก็จะเป็นยางไม้จากต้นสมุนไพร จานปลาเป็นตับวานสุขภาพจานเนื้อสสตูเนื้อวัวโอสถ จานหลักความปรารถนาของเต่าแกลง สลัดสมุนไพรถอนพิษ ของหวานเยลลี่แอปเปิลอมตะเครื่องดื่มเหงื่อของเทพเจ้าสุขภาพซึ่งทั้งหมดนี้นะระดับความยากมันไม่ได้สูงเลยนะฮะไม่มีอันไหนเกินยี่สิบแต่ Yuda สามารถปรุงมันให้อร่อยจนสร้างชื่อให้เขาได้และกลายเป็นอาหารยาที่โคตรละอร่อยที่สุดเลยในด้านการต่อสู้นะฮะ Yuda เนี่ยก็ถือว่าฝีมือไม่เบาทีเดียวสามารถที่จะเอาตัวรอดจากการโจมตีของสมาคมนักล่าอาหารได้โดยไม่โดนจับไปเหมือนเชฟคนอื่นๆนะฮะและยังคงมีบทบาทสำคัญแม้แต่ในช่วงโลกกลูเม่ก็ตามถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าอดีตที่ขมขื่นนะฮะแต่ก็ทำให้เขาเป็นคนที่แกร่งและก็เก่งในวันนี้ได้ อันดับที่ห้า Coco นะฮะสุภาพบุรุษจตุรเทพนักดูดวงชื่อดังและก็เป็นมันสมองของทีมโทริโกะด้วย Coco นะฮะมีร่างกายที่สามารถต้านพิษได้มากกว่าคนอื่นนั่นจึงทำให้สมัยเด็กเขามีชีวิตที่ขมขื่นมาก ขมขื่นถึงขนาดแบบเลิกเป็นนักล่าอาหารไปช่วงหนึ่งเลยนะฮะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยถูกจับไปทดลองเพื่อแบบไปทดลองอะไรต่างๆเกี่ยวกับพวกพิษอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจึงทำให้ Coco เนี่ยมีนิสัยที่ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้ตัวเขาสักเท่าไหร่ไม่อยากให้แตะตัวนะแต่สาวๆเนี่ยคือไม่สนใจในจุดนี้เพราะว่า Coco มันหล่อจนเกินไปจนห้ามใจอยากจะแตะเนื้อต้องตัวเหลือเกินหลังจากที่เจอกับโคมัตสึนะฮะโคมัตสึสามารถที่จะเข้าใกล้เขาได้โดยไม่กลัวเพราะจุดจุดนี้มันจึงสามารถช่วยที่จะเยียวยาอาการวิตกจริตในข้อนี้ของเขาได้บ้าง Coco เป็นคนที่มีนิสัยสุขุมเยือกเย็นและก็ฉลาดหลักแหลมที่สุดละในทีมนอกจากจะสามารถใช้พิษในการต่อสู้ได้แล้วนะอีกความสามารถหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดของ Coco ก็คือการอ่านคลื่นแม่เหล็กจากสิ่งต่างๆในรูปแบบของ synesthesia นะฮะหรือก็คือการรับรู้ด้วยประสาทอื่นด้วยในตัว เช่นเราสามารถได้ยินเสียงเป็นสีได้เออเห็นเห็นเสียงได้ฮะเอาง่ายๆแล้วกันอย่างนั้นเลยแล้วก็เขาสามารถใช้ความสามารถในจุดนี้ทำนายอนาคตแก่ผู้ที่เขาเห็นได้ซึ่งมีความแม่นยำถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นเรื่องจริงนะฮะมันมีโอกาสพลาดอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ถือว่าน้อยนะฮะ และนอกเหนือจากนี้นะฮะเขาสามารถที่จะอ่านคลื่นแม่เหล็กความแตกต่างของวัตถุหรือว่าอะไรต่างๆได้ด้วยเช่น การจับคู่ไพ่ที่คว่ำไว้ได้อย่างถูกต้อง หรือแม้กระทั่งเล่น slot machine จนเห็นภาพเป็นภาพนิ่งได้เลยนะฮะ เอาง่ายๆอ่ะถ้าหาก Coco เข้าไปในบ่อนบ่อนแตกบ่อนแตกแน่นอนฮะเขาสามารถที่จะเล่นพนันได้โดยที่ไม่เสียเลยสักกระแดงเดียว จึงทำให้เขานั้นกลายเป็นหนึ่งในตัวละครโปรดของผมมาก โดยเฉพาะบทของเขาในช่วงไอ้ดวล Gourmet Tasting ใน Gourmet Casino เนี่ยมันหล่อโคตรๆเลยนะฮะ มันเหมือนแบบให้อารมณ์กึ่งๆ เป็นอาเทมหรือไม่ก็มูโต้ฮะเออมูโต้ยูกิเงี้ยหน่อยๆ ฉลาดฉลาดฮะชอบชอบ อันดับที่ สี่ มิโดระ เสือตัวที่ สาม บุตรบุญธรรมคนที่ สาม ของอาคาเชีย ในยุคที่มิโดระยังเด็กนะฮะ มันเป็นยุคที่อาหารยังขาดแคลนจากสงครามอยู่ และก็ตอนเด็กเนี่ยมิโดระถูกพวกหมูขนแดงเนี่ยเลี้ยงนะฮะ เพราะว่ามีเซลล์กรูเม่มาตั้งแต่เกิดแล้วมิโดระจึงมีความแข็งแกร่ง สามารถที่จะแย่งอาหารจากผู้อื่นได้ จนกระทั่งไปเจอกับฟลอเซ่นะฮะ จึงทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นบุตรบุญธรรมของอาคาเชีย และก็อยู่โดยไม่ต้องแย่งชิงอาหารจากผู้อื่นอีกต่อไป แต่วันเวลาแห่งความสุขเนี่ยมันก็จบลงในท้ายที่สุดนะฮะ เพราะว่าฟลอเซ่ตายไป มิโดระจึงเดินไปบนเส้นทางแห่งการแข่งแย่ง นั่นก็เพราะว่าเขาเนี่ยจะนำ God เนี่ยมาเป็นของตนเองคนเดียวเท่านั้นนะฮะ แล้วก็จัดตั้งสมาคมนักล่าอาหารขึ้นมา ก็คือคิดที่จะใช้ God ในครองโลกนะฮะ แต่หลังจากได้เจอกับโทริโกะแล้วก็โคมัตสึเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะเปลี่ยนไป เขาก็ถึงขนาดหัวเราะออกมาหลังจากที่ไม่ได้หัวเราะมาตั้งนานนะฮะ และก็พอความเปลี่ยนแปลงเนี่ยไปในทางที่ดีขึ้นมิโดระเนี่ยถึงขนาดที่แบบว่า เป็นพันธมิตรกับโทริโกะในการต่อสู้ด้วยนะฮะ มีพลังการต่อสู้ที่น่าเกรงขามแล้วก็น่าจะแข็งแกร่งแทบที่สุดในเรื่องละ เพราะว่าแม้แต่ยังตอนที่แบบเขาเนี่ยกิน full course ของอาคาเชียยังไม่ครบนะฮะ ตอนนั้นยังไม่ได้กิน God กับเซนเตอร์ แต่เขาตัวคนเดียวเนี่ยก็สามารถสู้กับนีโออาคาเชียที่กิน full course ของตนเองครบแล้วได้อย่างสูสีนะฮะ อาวุธที่อันตรายที่สุดของมิโดระก็คือลิ้นที่สามารถกินได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ความสามารถที่น่ากลัวจริงๆของเขาไม่ใช่อยู่ที่ลิ้นนะฮะ นั่นก็คือความสามารถในการเลียนแบบ มิโดระสามารถเลียนแบบได้ทุกอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนท่าหรือแม้แต่โชคแห่งอาหารของศัตรู ถือว่าเป็นตัวละครสำคัญที่มีความเท่แล้วก็น่าประทับใจ มีการพัฒนาไปพัฒนามาหลายด้านมาก คือตอนแรกดี ตอนกลางเลว แล้วก็กลับมาดีในช่วงท้ายนะฮะ แม้ว่าจุดที่แบบเจ้าตัวติดฟลอเซ่มากไปหน่อยจนดูเหมือนลูกแหง่นิดๆเนี่ย มันอาจจะแบบงงๆนิดนึงอ่ะ เออ อายุปูนนี้แล้วยังคิดถึงแต่แม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นั่นแหละฮะ เพราะว่ามันเป็นจุดพิสูจน์แล้วว่ามิโดระเนี่ยรักฟลอเซ่มากจนถึงขนาดใส่ฟลอเซ่ไว้ใน <laughs> full course เลยนะฮะ เออ ลองไปฟังดูมันซึ้งมากจริงๆ อันดับที่สาม Ichiryu มังกรตัวที่หนึ่งบุตรบุญธรรมของอาคาเชียคนแรกนี่เอง Ichiryu นะฮะ เรียกได้ว่ามีเซลล์กรูเม่ที่แข็งแกร่งมากอย่างดอนสลามอยู่ในตัว แล้วก็ไอชื่อดอนสลามเนี่ยตัวเขาเองนี่แหละเป็นคนตั้งชื่อให้ ดอนสลามนะฮะครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นปีศาจกรูเม่ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล แล้วก็เคยปกครองจักรวาลมาแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าทั่วทั้งเอกภพเนี่ยเป็นของเขาเลย แล้วก็พลังเนี่ยว่ากันว่าตอนดอนสลามแข็งแกร่งที่สุดนะฮะมีพลังพอๆกับปีศาจขาวในร่างโทริโกะนะแต่ Ichiryu นั้นอินดี้ฮะคือไม่ได้สนใจเรื่องพันนี้เลยแม้แต่น้อยพึ่งพาแต่พลังของตนเองแล้วก็กินแต่ของห่วยๆอย่างถั่วเงี้ย กินแต่ถั่วเน่าๆเงี้ยแต่ดันเก่งขนาดนี้นะฮะซึ่งเป็นจุดที่ผมยกย่องในตัวของ Ichiryu มากตลอดชีวิตที่ผ่านมาของ Ichiryu เนี่ยเขาไม่เคยพึ่งพาพลังของดอนสลามเลยแม้แต่ครั้งเดียวใช้เพียงพลังมนุษย์ที่ตนเองมีจากคำพูดของดอนสลามนะฮะถ้าหาก Ichiryu ยอมกินของดีๆเนี่ยที่มันเข้ากับเซลล์ตัวเองซะหน่อยนะฮะหรือยอมใช้พลังของดอนสลามบ้างเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เก่งที่สุดในเรื่องนี้เลย Ichiryu นะฮะ Ichiryu เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่มีความอยากอาหารน้อยที่สุดในเรื่องและและก็อินดี้ที่สุดในเรื่องด้วยเขาชอบที่จะกินของที่ไม่มีคนเห็นค่าหรือว่าเมินเฉยก็คือของอะไรคนไม่กินเนี่ยตูชอบมากตูจะกินอันนี้นี่แหละในขณะเดียวกันนะฮะเขาชอบที่จะเอาของดีๆเนี่ยไปแจกที่เขตสลัม ใช่ไปแจกคนที่ยากไร้นะฮะ ดังนั้นแล้ว ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าหาก Ichiryu เนี่ยกินของดีๆเนี่ยเขาจะเก่งแค่ไหนนะฮะแล้วก็ไอ้นิสัยที่แบบชอบเอาของไปแจกที่เขตสลัมเนี่ยแหละจึงทำให้เขาเนี่ยได้พบกับโทริโกะนะฮะตอนนั้นรู้สึกเหมือนจะไปแจกกับแมนซัมนะฮะเออแต่โอ้โหบอกเลยว่า เสียดายแม้กระทั่งมิโดระเนี่ยยังพูดเลยว่าหาก Ichiryu เอาจริงในการต่อสู้นะฮะไอการต่อสู้ของเขาเนี่ยจะเป็นคนละเรื่องกันแน่นอนเพราะว่า Ichiryu น่าจะชนะแน่ๆคือไม่เอาจริงไม่พอไม่ใช่พลังของดอนสลามด้วยยังสามารถสู้กับมิโดระได้ขนาดนั้นนะฮะแต่ด้วยนิสัยที่แบบเป็นคนดีจนเกินไปนะฮะที่จริงอ่ะเขาควรจะได้รับบทพระเอกหรือว่าบทที่มันดีกว่านี้กลายเป็นบทพ่อพระซะแทนนะจุดนี้นี่แหละจึงทำให้ผมรักตัวละครนี้มากโดยเฉพาะฟูลครอสของเขาน่ะเออบิลเลียนเบิร์ดอ่ะเป็นฟูลครอสที่แบบซาบซึ้งมากซาบซึ้งจริงๆฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเองหรือฟูลครอสเนี่ยเรียกได้ว่าโดนใจผมมากเลยแต่ Ichiryu ก็มีจุดอ่อนนะฮะจุดอ่อนของเขาเนี่ยเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่หลวงมากนั่นก็คือ Ichiryu เป็นคนที่คออ่อนมากๆอย่าให้เหล้าเข้าปากไม่งั้นแล้วก็นอนยาวแน่นอนอันนี้อันนี้รู้สึกว่าเคยโดน Jiro เอาเหล้าเข้าปากแล้วก็เมาแบบเละเทะเลย อันดับที่สอง Zonge นะฮะบุรุษที่ใครๆก็เรียกชื่อไม่ถูก บอกมันยากตรงไหนเรียกว่า Zonge เนี่ยเดี๋ยวก็เรียกว่าซอมบี้บ้างแหละซอมเบะ <laughs> นั่นไงผมเรียกผิดแล้ว <laughs> ซอมเบะ ขอโทษขอโทษไม่ได้อยากจะทำร้ายจิตใจนายโดยการเรียกชื่อผิดหรอกนะ Zonge นะฮะนอกจากจะเป็นตัวโจ๊กแล้วเนี่ยยังถือว่าเป็นไพ่โจ๊กเกอร์ของเรื่องด้วยนะฮะเรียกได้ว่าถ้าหากไม่มีเขาเนี่ยสถานการณ์ที่แย่เนี่ยจะแย่ยิ่งกว่าเดิมอีกนะแต่ถ้าหากมีเขาเนี่ยสามารถพลิกกลับมาดีได้ Zonge เนี่ยติดเกม อาร์ พี จี เป็นอย่างมากชอบมักจะพูดอะไรต่างๆแนวเกมๆอ่ะเออ Zonge เนี่ยจะมีลูกกระจอกคอยติดตามอยู่สองหน่อไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาความน่านับถือมาจากไหนนะฮะถึงขนาดมีคนติดตามทั้งสองคนเนี่ยแล้วก็มักจะไปโผล่ที่ที่โทริโกะจะไปทำงานหรือว่าภารกิจอันตรายอยู่บ่อยๆด้วยนะเออไปปะหน้ากันอยู่ตรงนั้น ด้วยความที่เขาเป็นมิสเตอร์ซาตานในโลกของโทริโกะนะฮะจึงไม่แปลกที่แบบหลายๆคนจะชอบเขามาก ก็คือแบบ ถ้าไม่ชอบก็ต้องรำคาญเขามากอ่ะมีอยู่แค่สองแบบนะฮะตัวเขานี่มีภูมิต้านทานความเหม็นแบบสุดๆเลยนะฮะหรือไม่ก็อาจจะไม่ใช่ภูมิต้านทานจมูกอาจจะพังไปตั้งนานแล้วก็ได้เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับกลิ่นเหม็นจากทุเรียนบอมเลยแม้แต่นิดเดียวและก็ยังกินอย่างอร็ดอร่อยทั้งๆที่แบบคนเขาเหม็นกันทั้งงานนะฮะ ซึ่งมันน่าจะมีสาเหตุที่แบบว่ากลิ่นตัวจาก Zonge เนี่ยอาจจะเหม็นไม่แพ้ทุเรียนบอมก็เป็นได้หน้าตาของเขานะฮะดันไปเหมือนกับเมียที่ตายไปแล้วของแบมมีน่านั่นจึงทำให้เขาได้รับการปฏิบัติอย่างดีที่ area ที่เจ็ดในโลกกรูเม่แม้ในด้านพลังนะเขาจะเข้าขั้นกากมากแต่ความสามารถหนึ่งที่เขามีนั้นเรียกได้ว่าโกงโคตรๆเลยไม่ขอเฉลยแล้วกันนะฮะสำหรับผู้ที่อยากจะรู้ให้ไปตามอ่านมังงะในช่วงท้ายกันเองเป็นตัวพลิกเกมที่โคตรดีเลยหากไม่มีเขาเนี่ยเรื่องนี้จะจืดลงไปเลยผมขอพูดตามตรงนะฮะ ในที่สุด เราก็มาถึงอันดับที่หนึ่งกันสักที นั่นก็คือ เมลรุ่นที่หนึ่งนะฮะเรียกได้ว่าชื่อรุ่นกับอันดับเนี่ยมันมาแบบคล้องจองกันมากอดีตนักทำมีดที่เก่งที่สุดในโยกนะฮะผลงานชิ้นสุดท้ายของเขาก็คงจะเป็นมีดที่เอาไว้ปรุงแอร์ซึ่งจริงๆแล้วนะฮะเขาเนี่ยเรียกได้ว่า ไม่น่าจะทำมีดอ่ะมันน่าจะเป็นดาบยักษ์มากกว่าดูยังไงมันเป็นมีดว่ายาวขนาดนี้เมลรุ่นที่หนึ่งนะฮะว่ากันว่าเขาเนี่ยเป็นคนเงียบๆไม่สุงสิงกับใครจนได้ฉายาว่ายักษ์สาวเมลนะฮะเพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ที่น่ากลัวล่ำบึกแผลเต็มตัวแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะฮะแท้ที่จริงแล้วเนี่ย เขาเป็นคนที่อ่อนโยนใจดีและก็ช่างพูดมากๆขอย้ำว่าช่างพูดมากๆนะฮะแต่ทุกคนเข้าใจผิดเนื่องจากว่าเสียงของเขาเนี่ยมันเบาเกินไปเบาจนคนรอบข้างคิดว่าเขาหยิ่งไม่พูดสักเท่าไหร่เป็นคนเงียบๆแต่ที่จริงตัวพูดอยู่ตลอดพูดอยู่ตลอดแต่ว่าไม่มีใครได้ยินแค่นั้นเองจนเขาคิดว่าอ๋อเข้าใจละที่ทุกคนเมินเราเนี่ยที่เราพูดแล้วเขาไม่พูดด้วยเนี่ยอาจจะเพราะว่าเราดูน่ากลัวมั้งแต่จริงๆไม่ใช่เสียงของเขาก็แค่เบาจนเกินไปแค่นั้นเองแล้วก็เพราะว่าจุดๆนี้นั่นแหละฮะเขาจึง ทิ้งปมเข้าใจผิดไว้มากมายเลยเช่นเรื่องของเมลรุ่นที่สองหรือว่าลูกสาวของเขาเนี่ย ตอนแรกก็คือเมลรุ่นที่สองเนี่ยคิดว่าตนเองเนี่ยยังเก่งไม่พอ ยังไม่ได้รับการยอมรับจากพ่อซึ่งแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเมลรุ่นที่หนึ่งเนี่ยบอกเธอไปตั้งนานแล้วว่าเธอนี่เก่งกว่าเขาแล้วนะในการทำมีดเนี่ยเธอน่ะคือรุ่นที่สองแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่กว่าที่เมลรุ่นที่สองเนี่ยจะรู้ตัวเนี่ยก็ปาไปหกปีให้หลังจากความช่วยเหลือของโทริโกะที่ไปถามมาให้นะฮะไม่งั้นแล้วก็ยังคงแบบไม่รู้ต่อไปเรื่อยๆงั้นแหละพูดเรื่องสำคัญไว้เยอะมากมายแต่ไม่มีใครรู้เลยตอนพูดกับโทริโกะเนี่ยก็คือพูดเรื่องสำคัญนะฮะกินไปหนึ่งหน้ากระดาษเต็มๆพูดแบบตั้งใจมาก ก่อนจะปิดท้ายด้วยการยิ้มแบบอ่อนโยนให้ และบอกว่ากูไปแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวตัวไม่ได้ยินเลย สุดท้ายโทริโกะนั้นต้องแบบทำสร้อยที่ทำจากกล่องเสียงของแร้งยักษ์อัคนีให้ เพื่อใช้แทนโทรโข่งเอาไว้คุยกันนะฮะถึงจะรู้เรื่อง แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเจ้าตัวก็มักจะลืมหรือว่าทำตกไว้บ่อยๆ สุดท้ายก็ไม่ได้ยินอยู่ดี คนที่สามารถฟังเสียงเขาได้ โดยที่ไม่มีปัญหาเลยก็จะมีแต่ซีบราเท่านั้นที่สามารถใช้ความสามารถด้านเสียงได้ฮะ เพราะว่าจุดเกรียนแตกแบบไม่ตั้งใจของเมลรุ่นที่หนึ่งนี่แหละ ผมจึงยกให้เขาเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดอันดับหนึ่งในเรื่องนี้เลย ชอบพูดนะ พูดเยอะและก็ยิ้มแบบอ่อนโยนด้วย แต่คนฟังไม่เข้าใจ จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ สิบ อันดับตัวละครที่ผมชื่นชอบในโทริโกะเป็นยังไงกันบ้าง มีตัวละครที่หลายๆ คนชอบอยู่ใน list ของผมบ้างหรือเปล่า ถ้ามีก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้บอกผมได้นะฮะว่าชอบตัวไหนเหมือนผมบ้าง เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ